สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยน ดูจากการแต่งตัวของผมนะ อากาศหนาวแล้วนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า ทำไม ผมถึง ถ่ายคลิป เฉพาะ เช้ากับเย็นนะครับ อันนี้ขออนุญาต เช็ครถก่อนนะครับ ก็คือ อุ้ย เอาแล้ว ที่ ถ่ายคลิปเฉพาะ เช้ากับเย็นนะครับ สาเหตุเลยก็คือ ว่างแค่ช่วงนี้แหละครับ ถ้าเวลาอื่นนี่ไม่ว่างนะครับทำงาน แล้วก็ มี เวลาก็ต้องอยู่กับลูกนะครับ เพราะผมกับแฟนทำงาน บริษัทเดียวกันเลยครับแต่ เลิกคนละเวลานะครับเข้างานคนละเวลา นี่แหละเป็นสาเหตุ เช็ครถก่อนเนาะ ยี่ห้อดูออเดอร์ เห็นอยู่ยี่ห้ออะไร แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ โอเคครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง YouTube พ่อยูฟ้าห้านะครับแล้วก็ เพจนกบริการนะครับ ก็ ติดตามแล้วก็ดูแลต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตไป ทำงานแล้วโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย